สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง จงชิวเจี๋ย จงชิวเจี๋ยคือ วันไหว้พระจันทร์ วันไหว้พระจันทร์จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ถือเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับสองของชาวจีน โดยในบางปี วันไหว้พระจันทร์จะตรงกับเดือนกันยา หรือเดือนตุลา ซึ่งอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ชาวจีนจึงเรียกว่า จงชิว แปลว่า กลางฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งในปี 2565 นี้ วันไหว้พระจันทร์จะตรงกับวันที่ 10 กันยา ในสมัยก่อน เมื่อถึงวันไหว้พระจันทร์ คนจะทำขนมไหว้พระจันทร์ เพื่อมาเซ่นไหว้เทพหรือบรรพบุรุษ หลังจากการไหว้ คนในครอบครัวจะแบ่งกันกินของที่ไหว้ เพื่อแสดงถึงคนในครอบครัวจะแสดงความสามัคคีกัน ชมจันทร์พร้อมหน้ากัน และรับประทานขนมไหว้พระจันทร์ร่วมกัน ตำนานที่โดดเด่นในวันไหว้พระจันทร์มีด้วยกันหลากหลาย แต่ตำนานที่โดดเด่นและเป็นที่เล่าขานที่สุดคือ ตำนานฉางเอ๋อ หรือภาษาจีนเรียกว่า ฉางเอ๋อเปิ้นเย่ ขนมที่มักจะรับประทานกันในวันไหว้พระจันทร์คือ ขนมไหว้พระจันทร์ ภาษาจีนเรียกว่า เย่ปิง เดี๋ยวเราจะมาดูเชิงสือหรือว่าคำศัพท์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง คำแรกค่ะ เย่ปิง เย่ปิง แปลว่า ขนมไหว้พระจันทร์ คำที่สองค่ะ เย่เลี่ยง เย่เลี่ยง แปลว่า พระจันทร์ คำที่สามค่ะ ฉางเย่ ฉางเย่ แปลว่า ชมจันทร์ ต่อมาคำที่สี่ค่ะ ป้ายเย่ ป้ายเย่ แปลว่า ไหว้พระจันทร์ ต่อมาคำที่ห้าค่ะ หมานเย่ หมานเย่ แปลว่า พระจันทร์เต็มดวง ต่อมาคำที่หกค่ะ ฉวนซัว ฉวนซัว แปลว่า ตำนานหรือเรื่องเล่าค่ะ ต่อมาคำที่เจ็ดค่ะ ถวนเจี๋ย ถวนเจี๋ย แปลว่า สามัคคีค่ะ ต่อมาคำที่แปดค่ะ คำที่แปดอ่านว่า ถวนเหวียน ถวนเหวียน แปลว่า ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ ต่อมาคำที่เก้าค่ะ จื้อ จื้อ แปลว่า ชุมนุมหรือรวมตัวค่ะ ต่อมาคำที่10คำสุดท้ายนะคะ จี้ป้าย จี้ป้าย แปลว่าบูชาเซ่นไหว้ค่ะ และวันนี้เราซื้อได้นำการ์ตูนตำนานฉางเอ๋อมาให้ทุกคนดู แต่ก่อนอื่นเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับใบงานกันก่อน ใบงานแรกนะคะเฉียนจื้อจู่ฉือ หาคู่หรือว่าผสมคำนะคะ ใบงานนี้จะให้นักเรียนทุกคนหาคู่หรือว่าผสมคำนะคะ หลังจากนั้นให้เอาคำที่ได้มาเติมในช่องที่เราซื้อให้ไว้ ทั้งตัวจีน พินอิน แล้วก็คำแปลให้ถูกต้องนะคะ ใบงานต่อมานะคะจะเป็นตอบคำถามตามที่เราซื้อถาม ข้อไหนที่เราซื้อให้เขียนภาษาจีน ให้เขียนภาษาจีน พินอิน แล้วก็ภาษาไทยด้วยนะคะ ต่อมาเป็นหน้าสุดท้ายนะคะ เราซื้อจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ หาคำศัพท์มาเติมลงในรูปภาพที่เราซื้อกำหนดให้ถูกต้องนะคะ และสุดท้ายนี้เรามาดูการ์ตูนเรื่องตำนานฉางเอ๋อกันเลยค่ะ
จงชิวเจ๋ วันไหว้พระจันทร์ เทศกาลวันไหว้พระจันทร์ เป็นเทศกาลที่มีความสำคัญสำหรับคนจีนมาก เป็นอันดับสองรองจากเทศกาลตรุษจีน ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี โดยจะตรงกับเดือนกันยายนหรือตุลาคม จงชิว แปลว่า กลางฤดูใบไม้ร่วง เป็นประเพณีที่ชาวจีนถือปฏิบัติสืบต่อกันมานับพันปี ซึ่งมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับวันไหว้พระจันทร์ต่างๆมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเทพธิดาฉางเอ๋อเหินสู่ดวงจันทร์ และกระต่ายบนดวงจันทร์ ตำนานเทพธิดาฉางเอ๋อเหินสู่ดวงจันทร์ มีเรื่องเล่าขานกันว่า เมื่อครั้งสมัยก่อนโบราณกาลนั้น โลกของเรามีดวงอาทิตย์อยู่ถึง10ดวง ทำให้โลกมนุษย์เกิดภัยพิบัติไปทั่ว แผ่นดินร้อนระอุ น้ำเหือดแห้ง พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่ปลูกไว้ ต่างถูกแดดเผาไหม้ตายไปหมด แม้แต่ผู้คนก็ไม่มีแม้ที่จะหลบซ่อนอาศัยอยู่ ต่อมาได้ปรากฏวีรบุรุษนามว่าโฮอี้ เขาอยากจะช่วยชาวบ้านให้หลุดพ้นจากความทุกข์นี้ โฮอี้เป็นผู้ที่มีฝีมือในการยิงธนูได้แม่นยำมาก เขาขึ้นไปยอดเขาคุนหลุน ยิงธนูขึ้นสู่ฟ้าถูกดวงอาทิตย์ถึง9ดวง ทำให้เหลือดวงอาทิตย์อยู่เพียงดวงเดียว และเขาพูดกับดวงอาทิตย์ดวงสุดท้ายนั้นว่า หลังจากนี้เจ้าจะต้องขึ้นลงให้ตามเวลา และไม่อนุญาตให้มาทำร้ายผู้คนอีก เมื่อดวงอาทิตย์ดวงสุดท้ายได้ยินก็กลัวจนตัวสั่น และก็ยอมรับอย่างรวดเร็ว ถือเป็นการขจัดความทุกข์ให้กับประชาชนทั่วไป โฮอี้จึงได้รับการยกย่องและสรรเสริญจากผู้คนมากมาย และหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวรูปงาม ชื่อว่า ฉางเอ๋อ กิตติศัพท์ของโฮอี้เรื่องการยิงธนูนั้นทำให้เขามีคนมาขอเป็นลูกศิษย์อย่างมากมาย ซึ่งมีอยู่คนหนึ่งที่โฮอี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีเหมือนกัน ชื่อว่าเผิงเหมิง มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่โฮอี้กำลังเดินข้ามภูเขาคุนหลุน เขาได้พบกับเจ้าแม่หวางหมู่ ได้ประทานยาอายุวัฒนะ2 เม็ดให้กับเขา ถ้ากินไป1 เม็ดจะทำให้เป็นอมตะ แต่ถ้ากินไป2 เม็ดจะทำให้กลายเป็นเทวดาโดยทันที ถือเป็นการตอบแทนในคุณงามความดีที่เขาได้ช่วยเหลือชาวบ้านไว้ แต่โฮอี้ก็ไม่กล้าที่จะกินมัน จึงนำยานี้ไปให้ภรรยาเก็บไว้ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเผิงเหมิงบังเอิญมาพบเข้า และเขาก็อยากได้ยาอายุวัฒนะนี้ หลายวันต่อมา โฮอี้พาลูกศิษย์ออกไปล่าสัตว์ในป่า แต่เผิงเหมิงแกล้งป่วย ไม่อยากจะไปกับเขา และก็ขออยู่บ้าน หลังจากที่โฮอี้ไปได้ไม่นาน เผิงเหมิงได้ใช้ดาบบุกเข้าไปในบ้าน และให้แม่นางฉางเอ๋อนำยาอายุวัฒนะนั้นออกมา ฉางเอ๋อรู้ว่าตนเองไม่สามารถต่อสู้กับเผิงเหมิงได้ และเผิงเหมิงเองก็เป็นคนที่นิสัยไม่ดี ฉางเอ๋อจึงได้กินยาอายุวัฒนะนั้นลงไปโดยทันที เมื่อกินเข้าไปแล้ว ร่างกายของฉางเอ๋อก็เบาหวิว และค่อยๆลอยขึ้นไปสู่สวรรค์ เทพธิดาฉางเอ๋อคุกเข่าขอร้องเจ้าแม่หวางหมู่ เพื่อขอให้เขาได้อยู่ใกล้โลกมนุษย์ให้มากที่สุด เจ้าแม่หวางหมู่บอกว่าพระจันทร์อยู่ใกล้โลกมนุษย์ที่สุด แต่ทว่าที่นั่นนั้นเงียบสงัดและเปล่าเปลี่ยว เจ้าจะยอมที่จะไปหรือไม่ ฉางเอ๋อไม่รีรอตอบตกลงในทันที โฮอี้อยากจะแก้แค้นเผิงเหมิงแต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะเผิงเหมิงได้หนีไปตั้งนานแล้ว โฮยี่ผู้แสนเจ็บปวดแหงนมองขึ้นบนท้องฟ้า มองดูพระจันทร์ พร้อมเรียกชื่อภรรยาของตน ฉางเอ๋อ ภรรยาของข้า แต่ทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าบนพระจันทร์มีเงาของคนกำลังลอยอยู่ เอ๊ะ นั่นไม่ใช่ฉางเอ๋อภรรยาของข้าหรอกหรือ เขาไม่ได้ดูผิดไป นั่นคือที่อยู่ของเทพธิดาฉางเอ๋อ ซึ่งกำลังมองลงมายังโลกมนุษย์เพื่อมองหาโฮอี้ โฮอี้มัวแต่มองดูพระจันทร์ ทั้งยังให้คนนำเอาขนมเปี๊ยะและขนมไหว้พระจันทร์ที่ฉางเอ๋อชอบมาวางไว้บนโต๊ะ พร้อมกับจ้องมองไปที่พระจันทร์ที่มีฉางเอ๋ออยู่ แสดงถึงความคิดถึงของเขาที่มีต่อฉางเอ๋อ พอชาวบ้านได้ยินถึงเรื่องราวเหล่านี้เข้า ก็ได้นำเอาขนมเปี๊ยะไส้ต่างๆ รวมถึงขนมไหว้พระจันทร์ออกมาจัดวางไว้บนโต๊ะ เพื่อเป็นการขอพรกับเทพธิดาฉางเอ๋อผู้มีใจกรุณา ภายหลังในวันที่ 15 ค่ำเดือน 8 ทุกคนต่างปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยมา จนได้กลายเป็นประเพณีไหว้พระจันทร์อย่างปัจจุบันนี้ วันไหว้พระจันทร์เป็นวันที่พระจันทร์ส่องแสงงดงามที่สุด และเต็มดวงที่สุด ชาวบ้านและชาวจีนจึงให้พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความสวยงาม เป็นสื่อกลางของการคิดถึงซึ่งกันและกัน เมื่อคนในครอบครัวจากบ้านเกิดไปไกล เมื่อคิดถึงครอบครัวก็ให้แหงนมองดวงจันทร์ ส่งความรู้สึกที่ดีและความคิดถึงให้กันผ่านดวงจันทร์ นอกจากนี้ยังถือได้ว่าวันไหว้พระจันทร์เป็นวันที่คนในครอบครัวจะได้แสดงความสามัคคีกัน และได้ชมดวงจันทร์พร้อมหน้ากัน